สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะเจอกับแควนนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเฉลยหนังสือหน้า 79 ค่ะ ที่คุณครูให้ทำลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบสมุดที่ทำลงไปแล้วนะคะ ขึ้นมาตรวจไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะจำได้หรือเปล่าเอ่ย เตรียมดินสอขึ้นมาด้วยนะคะ ถ้าข้อไหนถูก ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยนะคะลูก ถ้าข้อไหนผิด นักเรียนก็กากบาทผิด แล้วก็แก้ไขคำตอบที่ถูกต้องลงไปพร้อมกับคุณครูนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อ 1 ค่ะ 455 บวก 278 วิธีทำ เขียนวิธีทำแล้วก็แควนบอกให้ทำยังไงก่อนคะลูก ขีดเส้นใต้ใต้คำว่าวิธีทำ2เส้น ตั้งตัวเลขให้ตรงกันที่หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย เห็นไหมคะ 455 บวก 278 ขีดเส้นใต้1เส้นแล้วก็เครื่องหมายบวก ต่อไปค่ะ เริ่มบวกที่หลักหน่วยค่ะ 5 หน่วยบวก 8 หน่วย ทำยังไงคะ 8 อยู่ในใจบวก 5 ถูกไหมคะลูก แล้วนับต่อ 8 แล้วก็ 9 10 11 12 13 ได้ 13 หน่วย ทำยังไงคะ ใส่ 3 ทด 1 ไปที่หลัก 10 ค่ะ ต่อไปหลัก 10 ค่ะ 50 บวก 70 ค่ะ เอาอะไรคะ เอา 7 ไว้ในใจบวก 5 7 แล้วนับต่อ 7 แล้วก็ 8 9 10 11 12 พอได้ 12 แล้วนักเรียนต้องไปรวมกับอะไรอีกคะลูก รวมกับตัวทด 1 อีกเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 13 10 ใช่ไหมคะ 13 10 ก็ใส่ 3 ทด 1 เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ 400 บวก 200 ค่ะ 4 บวก 2 ได้อะไรคะ 4 บวก 2 4 แล้วก็ 5 6 แล้วก็บวกตัวทดอีก 1 เป็น 7 ค่ะ ได้ 700 ตอบตอบคือ 733 ค่ะ ทำถูกไหมคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ข้อ 1 เวนพาทำแล้วเนาะ ต่อไปเริ่มที่ข้อ 2 เลยนะคะ 499 บวก 207 ค่ะ วิธีทำขีดเส้นใต้ 2 เส้นเห็นไหมคะ แล้วก็ตั้งที่ 499 ค่ะ ต่อไปค่ะ 207 ค่ะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้นเห็นไหมคะ แบบที่เวนพาทำแล้วก็เครื่องหมายอะไรคะลูก เครื่องหมายบวกค่ะ บวกที่หลักหน่วยก่อนค่ะ คือ 9 หน่วยบวก 7 หน่วย เราเอาตัวมากไว้ในใจนั่นคือ 9 ถูกไหมคะ 9 บวก 7 9 อยู่ในใจแล้วนับต่อ 9 แล้วก็ 10 11 12 13 14 15 16ได้เท่าไหร่คะได้16หน่วยใส่6ทด1ค่ะ ต่อไปค่ะหลัก10ค่ะ90บวก0 10 9บวก0ก็ได้9แต่มันมีอะไรคะลูกมีตัวทดอีก1ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น9บวกตัวทด1ก็เป็น10นั่นเองใส่0ทด1ค่ะ ต่อไปหลักร้อยค่ะคือ400บวก200 4บวก2ได้6ถูกไหมคะบวกตัวทดอีก1เป็น700ค่ะต่อเอามาตอบคือ706ค่ะ ถูกไหมคะนักเรียนถ้าถูกขีดเครื่องหมายถูกเลยนะคะขีดเครื่องหมายถูกยาวๆให้ดูรู้เลยนะคะว่าหนูทำถูกนะคะลูกต่อไปค่ะข้อ3ค่ะ207บวก499ค่ะวิธีทำขีดเส้นใต้2เส้นเห็นไหมคะแล้วตั้งที่207ค่ะ ต่อไปค่ะ499ค่ะขีดเส้นใต้1เส้นแล้วก็เครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายบวกเห็นไหมคะบรรทัดต่อบตอบควรให้ขีดเส้นใต้กี่เส้นคะ2เส้นค่ะต่อไปบวกที่หลักหน่วยค่ะ7หน่วยบวก9หน่วยค่ะทำยังไงคะตัวไหนมากเอ่ย9ถูกไหมคะ9อยู่ในใจบวกอีก7นับต่อ9แล้วก็10 11 12 13 14 15 16ได้16หน่วยทำยังไงคะ16ก็คือใส่6ทด1ทดไปที่ตัวต่อไปคือหลัก10เห็นไหมคะต่อไปค่ะหลัก10 0 10บวก9 10ค่ะ0บวก9ก็ได้อะไรคะลูกได้9ถูกไหมคะแต่เรามีบวกอะไรอีกคะบวกตัวทดอีก1 9บวกตัวทด1ก็เป็น10ถูกไหมคะ10ก็ใส่0ทด1ค่ะต่อไปหลักร้อยค่ะ200บวก400ได้เท่าไหร่คะ4บวก2 4แล้วก็5 6มีตัวทดอีก1 6แล้วก็เป็นอะไรคะเป็น700ถูกไหมคะต่ออบตอบคือ706เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะข้อ4ค่ะ497บวก123วิธีทำขีดเส้นใต้2เส้นเห็นไหมคะแล้วตั้ง497บวก123ค่ะเครื่องหมายบวกเห็นไหมคะ ก็ตอบตรงบรรทัดตอบขีดเส้นใต้2เส้นบวกที่หลักหน่วย7หน่วยบวก3หน่วยค่ะ7บวก3เป็นอะไรคะ7บวก3 7แล้วก็8 9 10 10หน่วยใส่0ทด1ค่ะทดไปที่หลัก10หลัก10ค่ะ วิธีละจำได้ไหมที่ครูบอก อะไรที่บวกกันได้ 10 ก่อนก็คือ ตัวทด1บวก9เป็น 10 บวกอีก 2 ใช่ไหมคะ เป็น 12 10 12 10 ก็ใส่ 2 ทด 1 ค่ะ 400 บวก 100 ค่ะ เป็น 500 บวกตัวทดอีก 1 ค่ะ เป็น 600 ตอบคือ 620 ค่ะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ 85 บวก 458 ค่ะ วิธีทำตั้งเลข 85 เห็นไหมคะ ตรงหลักร้อยไม่มี เพราะ 85 มีแค่หลัก 10 กับหลักหน่วย บวก 458 เห็นไหมคะ 400 จะไม่มีตัวข้างบนบวก เพราะ 85 มีแค่ 2 หลัก ตั้งเลขให้ตรงกันนะคะ เวลาทำนะคะลูก โดยไล่จากหลักหน่วยนะคะ เครื่องหมายบวก 5 หน่วยบวก 8 หน่วยค่ะ ทำยังไงคะ 8 อยู่ในใจบวก 5 8 แล้วก็ 9 10 11 12 13 ได้ 13 หน่วย ขีดเส้นใต้ 2 เส้นเห็นไหมคะ 13 หน่วยก็ใส่ 3 ทด 1 ค่ะ ทดไปที่หลัก 10 ค่ะ 80 บวก 50 ค่ะ เหมือน 8 ไว้ในใจบวก 5 ค่ะ 8 แล้วก็นับต่อ 9 10 11 12 13 13 10 บวกตัวทดอีก 1 ถูกไหมคะ เป็น 14 10 ค่ะ ใส่ 4 ทด 1 ค่ะ 4 ไม่มีตัวบวก 400 ไม่มีตัวบวก แต่มีตัวทด 1 ก็เลยเป็นอะไรคะ เป็น 500 ตอบคือ 543 ค่ะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะ 872 บวก 99 วิธีทำตั้งเลขก่อนใช่ไหมคะ 872 บวก 99 99 มีแค่หลัก 10 กับหลักหน่วยเห็นไหมคะลูกเวลาตั้งเลขครูบอกแล้วว่าให้ไล่ที่หลักหน่วยถูกไหมคะ หลักร้อยตัวข้างล่างไม่มีถูกไหมคะ แล้วก็เครื่องหมายบวกขีดเส้นใต้ 1 เส้น บรรทัดตอบขีดเส้นใต้ 2 เส้น 2 บวก 9 ค่ะ เอาอะไรไว้ในใจคะ เอา 9 ใช่ไหมคะ เอาตัวมากคือ 9 บวก 2 9 แล้วก็ 10 11 ได้ 11 หน่วยใส่ 1 ทด 1 ค่ะ ต่อไปหลัก 10 ค่ะ 70 บวก 90 ค่ะ เหมือนเดิมเอาตัวมากไว้ในใจคือ 9 บวก 7 ถูกไหมคะ 9 แล้วนับต่อ 10 11 12 13 14 15 16 ได้ 16 10 แต่มีตัวทดอีก 1 16 บวกตัวทด 1 เป็น 17 10 ใส่ 7 ทด 1 ค่ะ ทดไปที่หลักร้อยค่ะ 8 ไม่มีตัวบวกแต่มีตัวทดอีก 1 8 บวกตัวทด 1 ก็เป็น 900 ตอบคือ 971 ค่ะ ต่อไปข้อ 7 ค่ะ 458 บวก 85 ค่ะ วิธีทำ 458 บวก 85 ค่ะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้นแล้วก็เครื่องหมายบวกเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะบวกที่หลักหน่วยก่อน8หน่วยบวก5หน่วย8อยู่ในใจบวก5 8แล้วก็9 10 11 12 13ได้13หน่วย13หน่วยใส่3ทด1ทดไปที่หลัก10ค่ะ ต่อไปค่ะหลัก10ค่ะ50บวก80อีกแล้วเอา8ไว้ในใจบวก5 8แล้วก็9 10 11 12 13 13 10แต่มีตัวทดอีก1ถูกไหมครับก็เลยเป็น14 10เพราะฉะนั้นใส่4ทด1ค่ะ400ไม่มีตัวบวกแต่มีตัวทด1เพราะฉะนั้น4บวกตัวทด1ก็เป็นอะไรคะเป็น500ตอบคือ543ค่ะ ต่อไปค่ะข้อ8 756บวก244วิธีทำ756ตั้งเห็นไหมคะบวก244ค่ะขีดเส้นใต้1เส้นอย่าลืมเครื่องหมายบวกนะคะต่อไปนะคะขีดเส้นใต้2เส้นใช่ไหมลูกสำหรับบรรทัดที่เราจะตอบ บวกที่หลักหน่วย6หน่วยบวก4หน่วยเอา6ไว้ในใจบวก4นับต่อ6อยู่ในใจแล้วก็7 8 9 10ได้10หน่วย10ใส่ยังไงคะใส่0ทด1ไปที่หลัก10ค่ะ ต่อไปหลัก10ค่ะ5บวก4ค่ะ5อยู่ในใจบวก4 5แล้วก็6 7 8 9ได้9 10แล้วก็บวกตัวทดอีก1เป็น10 10ใช่ไหมคะ10 10ก็ใส่อะไรคะได้10นั่นเองใส่0ทด1ค่ะต่อไปหลักร้อยค่ะ700บวก200 7อยู่ในใจบวก2 7แล้วก็8 9 9 900บวกตัวทดอีก1เป็น10ไม่มีที่จะทดแล้วเราก็ใส่ลงไปให้หมดเลยคือ10ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบคือ 1,000 ค่ะ ข้อ9ค่ะ456บวก366ค่ะขีดเส้นใต้1เส้นแล้วก็เครื่องหมายบวกจำได้ไหมคะต่อไปนะคะตรงตัวอบตขีดเส้นใต้2เส้นบวกที่หลักหน่วยก่อนคือ6หน่วยบวก6หน่วย ตัวเลขเท่ากันเอาตัวไหนไว้ในใจก็ได้6บวก6 6อยู่ในใจนับต่อ6แล้วก็7 8 9 10 11 12ได้12หน่วย12หน่วยใส่2ทด1ทดที่หลัก10นะคะต่อไปค่ะหลัก10 50บวก60เอา6ไว้ในใจบวก5 6แล้วก็7 8 9 10 11 11แล้วก็บวกตัวทดอีก1เป็น12 10ค่ะ12 10ก็ใส่2ทด1ค่ะ หลักร้อยค่ะ 400 บวก 300 ค่ะ 4 อยู่ในใจบวก 3 4 แล้วก็ 5 6 7 700 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 800 ค่ะตอบคือ 822 ค่ะ วิธีการสังเกตนะคะ 499 บวก 207 มีผลบวกเท่ากับ 207 บวก 499 หรือ 85 บวก 458 มีผลบวกเท่ากับ 458 บวก 85 ค่ะจำนวน 2 จำนวนบวกกัน เมื่อสลับที่กันผลบวกจะยังคงเดิม แบบนี้เราเรียกว่าคุณสมบัติการบวกค่ะ คือการบวกเราสามารถสลับที่ตัวเลขได้ จะไปตั้งไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังเมื่อบวกกันแล้วผลลัพธ์จะเท่าเดิมเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นักเรียนทำถูกหมดทุกข้อไหมคะ ถ้าถูกหมดตบมือให้เต็งดังๆหน่อยค่ะแควนเข้าไปดูงานที่หนูส่งมานะคะ ส่วนใหญ่นะคะ นักเรียนทำถูกต้องมากค่ะ ถูกต้องทุกคนเลย แต่แควนก็ต้องมาทำเฉลยสำหรับนักเรียนบางคนที่อาจจะลืมนับตัวทดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแควนสวัสดีค่ะ